ทิ้งดีกว่ายายนี่
เหรอ
ใช่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้แก้จ๋ากรุณาภัยไปไปตรวจเลือด เอช ไอ วี ถ้าอย่างนั้นอยากให้เข้าสตูดิโอ
เขาหาคู่ไม่ได้ว่าหาเซ็ก
คือยังไงครับ
ใช่
หาคู่หา
หาเพื่อนหาเพื่อน
เนี่ยมันชอบนะได้ออกทีวีชอบมันน่ะชอบมันน่ะ
ชอบ
แล้วจะไปไปไปหลอกแอปเกย์พวกเกย์ด้วยกันเนี่ยเธอเออระวังนะได้ออกทีวีชอบ
ตัดคลิปแล้ว
อ้าว เครียดๆมาแล้วผ่านไปเกือบชั่วโมงแล้วช่วงหน้า แขกรับเชิญเรามาคลายเครียดกันสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยบาโนบากิเจลลี่มาสและ Sleeping Mask จากเกาหลีสำหรับผิวคล้ำผิวนอนน้อย The Pizza Company ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง สั่งเลย สิบเอ็ด สิบสอง อะไรดีผมก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ทำไมแอร์ต้องมีแค่สีเดียว Carrier X Inverter Plus Plus ความอ่อนหวาน Plus ความสนุก Plus ความสดใส Plus ความเท่ไม่ซ้ำใคร พร้อมฟังก์ชันสุดล้ำ ลดอุณหภูมิกำลังปรับอุณหภูมิ Plus อีกนิดชีวิตดีขึ้นอีกเยอะ Carrier X Inverter Plus
ทำงานเหนื่อยจนหลับ ถึงเวลา Fisherman's Friend Sugar Free Mint เข้ม เย็น สดชื่น Fisherman's Friend จากอังกฤษ
ความสุขของผมเกิดขึ้นได้ระหว่างทาง
เหมือนเนสกาแฟเรดครับที่ให้ความสุขจากกลิ่นหอมๆด้วยกาแฟคั่วบดละเอียดสองสายพันธุ์กลมกล่อม
นี่แหละความสุขของผมเนสกาแฟเรดครับ
ต้องการตัวช่วยผิวสวยในข้ามคืนใช่ไหม ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยาสูตรกลางคืน พร้อมความเข้มข้นเสมือนมาร์คสิบแผ่น ผิวดูกระจ่างใส ให้คุณตื่นเช้าพร้อมผิวดูชุ่มชื่นฉ่ำเด้ง ใหม่วาสลีน
ชานม Food Panda Food Food Panda
คำว่า Earth สะกดยังไงลูก สนุกกับการเรียนรู้พร้อมมื้อเช้าแสนอร่อย ใหม่ โกโก้ครันช์ ดี เอช เอ สนุกกับซีเรียลผสม ดี เอช เอ รูปตัวอักษร
อร่อย E A R T H ครับแม่
โกโก้ครันช์ ดี เอช เอ สนุกกับการเรียนรู้ได้ทุกเช้า
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เขาว่าทุกเช้าพี่ติ๊กใส่ใจตัวเองอย่างดี
และพี่ดื่มสกอตรังนกแท้โรโยโก น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์รังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติ
เริ่มวันดีๆ
เช้านี้ดื่มสกอตรังนกแท้แล้วหรือยัง
แลกซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นพิเศษ แปดสิบ บาท ถึง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้
ทำต้มยำมันต้องปรุงอีอีอี
ต้องขนาดต้มยำสูตรใหม่แซ่บเป๊ะมะนาวจริงพริกเผาแท้ต้องขนาดต้มยำไม่ปรุงก็แซ่บเป๊ะครบจบในก้อนเดียว
เพราะการเรียนรู้นอกกรอบเกิดขึ้นได้ทุกที่
ยังไงดีนะ
ดื่ม เอส ยี่สิบหก Gold ยู เอช ที ที่มีสฟิงโกไมอิลิน เอส ยี่สิบหก Gold ยู เอช ที สูตรเฉพาะที่มี
ช่วยบำรุงผิวนุ่มทุกครั้งที่อาบด้วย ครีมอาบน้ำลักซ์สูตรใหม่ หอมกลิ่นละมุนของดอกซากุระผสาน Moisturizing Essence สองเท่าและไฮยาลูรอน ช่วยบำรุงผิวทุกครั้งที่อาบ เพื่อผิวดูนุ่ม ดูชุ่มชื่น ฉ่ำน้ำ ใหม่ลักซ์ดิวอี้ซากุระ
เต้ยไม่เคยหยุดที่จะลองอะไรใหม่ๆ ครั้งแรก เนสวิต้า Cereal Drink ใหม่ มีใยอาหารสูงและวิตามินซีสูง พร้อมดื่มประโยชน์เต็มๆ อร่อย สองรส ลองเลย
เจเนทรี ยาสีฟันช่วย clean ฟันให้ดูขาวสะอาดเจเนทรีช่วย clean ลมหายใจรู้สึกเหมือนใช้น้ำยาบนเจเนทรีช่วย clean กลิ่นปากมั่นใจมากอย่างที่ต้องการเจเนทรี
จากจุฬาเฮิร์บ
เซลจัดใหญ่วันเกิด สิบ ปีลาซาด้า
ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง ห้า เมษายนนี้ ไปช็อปเลย
เคล็ดลับจุดเก่งของอ้ำที่หอมยาวนานถึง สิบสี่ วัน คอมฟอร์ตด้วย Ultra Care เทคโนโลยี ปกป้องสีและใยผ้าจากการถูกทำลาย พร้อมมอบกลิ่นหอมยาวนาน สิบสี่ วัน ให้อ้ำมั่นใจในทุกวัน คอมฟอร์ต Ultra Care
ลองสัมผัสกับรสชาติอเมริกาโน่แท้ๆ
ที่หอมตั้งแต่ฉีกซอง ชงเย็นง่าย เข้มสดชื่นลงตัว หอมเข้มจริงเนสกาแฟอเมริกาโน่
อายุขึ้นเลขสี่ริ้วรอยตีนกาสิวฝ้าผิวขาดน้ำเนี่ย พอใช้เซวาขวดเนี้ย เรื่องผิวแห้งผิวขาดน้ำเนี่ยรู้เลยว่าดีขึ้นหน้าดูเด้งเนียนกระชับริ้วรอยแลดูจางลงจุดด่างดำจากสิวเอยฝ้าเอยค่อยๆดูจางลง นี่มีกลิ่นโสมอ่อนๆด้วย
เพราะเซวาผลิตจากสารสกัดโสมอายุ หก ปีจากโรงงานของเกาหลี
ขั้นตอนแรกของการบำรุงมาดามเลือกเซวา
เคล็ดลับผิวสวยดีจนต้องบอกต่อ
เซวาอินซัมเอเซน
ไม่ว่าจะฝุ่นควัน ความร้อน ความคันจากรังแค จัดการด้วย Clear Ice Cool Menthol สารพลังสะอาดสดชื่น ช่วยขจัดรังแค พร้อมพลัง Triple Zero Tech หมดความกังวลเรื่องรังแค ความคัน และช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เพื่อผมสวยมั่นใจไร้รังแค Clear
ขอวัดภูมิเชฟกับนางร้ายหน้าสวยกระติ๊บชวันกร
สวัสดีค่ะ
ในภารกิจแม่ค้าอาหารตามสั่งที่ไม่เคยได้ตามใจเลย
อะไรของมึง ทำไมทำไม
แล้วอะไรที่ทำให้เธอเสียอาการได้แบบนี้
พี่ดูเป็นจริงแล้วเหรอพี่หลอกจับมือหนูเนี่ย
ห้ามพลาดเสาร์นี้ห้าโมงเย็นทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ดาราล้อกันเล่นตามสั่ง ดาราล้อกันเล่นตามสั่ง
ตายแล้ว
นี่ตนุแฟนฉันเอง
หล่อนช่วยแสดงความรักให้ฉันเห็นหน่อย
ตกลงจะให้เราช่วยได้ยัง
แคร์ด้วยเหรอ ว่าคนอื่นเขารู้สึกยังไง
แกนั่นแหละเป็นอะไรฮะ ลืมตัวแล้ว
แต่มันก็มีเคลิ้มเคลิมไปบ้างอะป้า ก็เทยภาษาอะไรทำไมออร่าแมนมันทะลุขนาดนั้นนะ
เด็กคนนี้รู้เรื่องเกี่ยวกับนาเดียไหม
ติดตามชมนางฟ้าคาบาเร่พรุ่งนี้เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
มีอะไรใหม่ๆบ้างอะ
ใหม่เจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองกับสามรสอร่อย หอมกรอบไม่เหมือนใคร เพราะเคลือบน้ำปรุงสูตรลับทั่วแผ่น โรยไก่หยองเน้นๆ ชิ้นเล็กอร่อยใหญ่ เจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยอง สูตรลับความอร่อยจากเจ้าสัว
สนับสนุนโดยน้ำโสมเซวาขั้นตอนแรกของการบำรุงผิวหน้าที่มดดำเลือก กระดาษทิชชู่คุมะไม่ว่าไลฟ์สไตล์แบบไหนเบลล่าเลือกใช้คุมะ
เป็นสองคนที่อยู่ด้วยกันแล้วแบบว่าอารมณ์ดีอ่ะ
ใช่
เห็นไหมมาปุ๊บมันมีแต่เสียงหัวเราะจนทำ